ประธานสโมสรนาโปลีนะคะ ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อนะคะ ถึงสถานการณ์ในตลาดซื้อขายนักเตะนะคะ ของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะคะ ดาวยิงตัวเก่งของสโมสรที่กำลังเป็นที่ต้องการของหลายทีมในยุโรปเลยนะคะ ประธานสโมสรของ แชมป์ลีกอิตาลีนะคะ ก็ทีมล่าสุดนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีเพียงปารีสแซงแชงแมงนะคะ ทีมลีกฝรั่งเศสนะคะ เพียงทีมเดียวที่จะพร้อมซื้อนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมได้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวต้องการเงิน สองร้อย ล้านยูโรนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทประมาณนี้นะคะ แต่ลึกๆในใจเขายังเชื่อว่าโอซิมเฮนนะคะ จะอยู่กับนาโปลีต่อไปนะคะ โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าสโมสรเดียวที่สามารถซื้อวิกเตอร์โอซิมเฮนได้คือปารีสแซงแชงแมงนะคะ หากต้องการเสนอราคา สองร้อย ล้านยูโร เราจะรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ รอดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าเขาจะตกลงกันยังไงนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ ช่องจี้จุดบอลไว้ให้หน่อยนะคะ ข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย